พี่พีคะถุงยางมันขาดเป็นรูเล็กๆเนี่ยค่ะ แล้วฟ้าจะไม่ท้องเหรอคะเนี่ย
ไม่ท้องนะแค่ใส่ก็ไม่ท้องนะถ้าฟ้ารักพี่ฟ้าต้องเป็นของพี่
ฉันจะท้องไหมเนี่ย ปัสสาวะลงในถ้วยให้มากกว่าครึ่ง
ลูกฟ้าทำอะไรอยู่คะ
เปล่าค่ะแม่
อะไรอ่ะ ขอแม่ดูหน่อยสิ เอ๊ะ ลูกฟ้ามีอะไรจะอธิบายกับแม่ไหมคะ
หนูไม่ได้ท้องนะคะแม่ เพียงแค่หนูพลาดเฉยๆ
ไม่เป็นไรลูก ความผิดพลาดครั้งนี้ ให้ถือว่าเป็นบทเรียนนะคะ เอาความผิดพลาด ไปเป็นเครื่องเตือนใจตัวเอง เวลาจะทำผิด อนาคตแก้ไขได้นะคะ เอาความผิดพลาดครั้งนี้ ไปย้ำเตือนตัวเองทุกครั้งที่รู้สึกว่าจะทำในสิ่งที่ไม่ดี แม่เองก็ผิด ที่มีส่วนทำให้ลูกเป็นแบบนี้ แม่เอาแต่ทำงาน ไม่มีเวลาดูแลลูก เพราะคิดว่าการทำงาน มีเงินให้ลูกเยอะๆ ลูกจะมีความสุข แต่แม่ไม่เคยคิดว่าสิ่งที่ลูกต้องการ ก็คือความรัก ความอบอุ่น แม่ขอโทษ และแม่สัญญาว่าต่อไป แม่จะไม่ทำให้ลูก เดือดร้อนใจอีก หรือเวลามีปัญหา แม่จะเอาใจใส่ลูกมากกว่านี้ แม่จะมีเวลาให้ลูก ดูแลลูก เหมือนแม่ทั่วไปที่เขามีความรัก แม่ขอโทษนะคะ
พอแกหัดทำตัวใหม่พวกเราก็ดีใจ ใช่ใช่ฟ้าใสแบบเนี้ยฉันชอบมากเลยรู้ไหม
แกอะทำให้หลาย ๆ คนรู้ว่าควรคิดถึงผลที่จะตามมาก่อนที่จะทำอะไรลงไป
พวกแกมากนะที่คอยตักเตือนเรา
แน่นอนค่ะ เพื่อนควรตักเตือนกันไปทางที่ดี ไม่ใช่พากันไปทางที่เสียค่ะ
จ้า ขอบคุณพวกเธอมากนะ
อยู่แห่งไหนเธอจะมีฉันผูกพัน จะไม่ลืมกัน
จะไม่ลืมไม่ลืมหากเดือนจะจางจะไม่มีทางให้เธอได้ไกลห่าง
เราจะเดินร่วมทาง ไปสู่ฝันด้วยกันตลอดไป
คำว่าเพื่อนนั้นมีความหมาย ไม่ยิ่งใหญ่ แต่จริงใจให้เธอ เก็บรักษา